สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของโฟนตุง Channel นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลมีลงเตะกันไม่เยอะนะครับแต่ผมยังคัดสามทีมนะครับที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ แอท ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับคู่แรกในวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหมาป่าโรม่าไปได้เลยครับวันนี้ก็จะมีโปรแกรมนะครับเล่นในบ้านนะครับเปิดโอลิมเปียโกต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างสเปเซียนะครับสำหรับในวันนี้นะครับทีมอย่างหมาป่าโรม่านะครับพวกเขานี่มีปัญหาหนักแน่นอนนะครับเพราะไม่มีนักเตะอย่างพวกทางเซฟานเอลชาราวีนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับลอเรนโซเปเยกรีนี่นะครับเช่นเดียวกับนักเตะอย่างพวกซานิโอโลนะครับแล้วก็เกมรับคนสำคัญนะครับอย่างเจลูก้ามันชินี่นะครับสองตัวนี้ติดโทษแบนก็ไม่สามารถลงเล่นได้เหมือนกันนะครับทำให้เกมนี้นะครับตัวทีเด็ดก็น่าจะอยู่ที่ทางแทมมี่อับราฮัมแล้วนะครับจะพาทีมนี้เก็บสามแต้มได้หรือเปล่าในเกมนัดนี้นะครับโรม่านี่ครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยครับยังหาความแน่นอนของฟอร์มการเล่นยังไม่เจอนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามาดูรายละเอียดนะครับผลงานในการเล่นในบ้านนะครับฤดูกาลนี้เล่นในบ้านไปทั้งหมดสิบสองนัดทุกรายการนะครับปรากฏว่าโรม่าก็ทำได้ดีพอตัวเหมือนกันนะครับแพ้ไปแค่สองนัดเท่านั้นนะครับก็แพ้สองทีมจากเมืองมิลานเลยครับและก็ถือว่าเกมนี้นะครับพวกเขาเจอกับคู่แข่งที่ถือว่าไม่ยากด้วยนะครับเป็นทีมสเปเซียทีมท้ายตารางนะครับผลงานการไปเยือนของทางสเปเซียนะครับผลงานช่วงหลังห้าเกมนะครับแพ้รวดเลยครับดังนั้นเกมนี้ผมก็จึงมองว่าต่อให้มีปัญหามากมายขนาดไหนครับสำหรับโรม่าแต่ก็เชื่อว่าคู่แข่งไม่ยากนะครับเกมนี้เชื่อว่าโรม่าน่าจะชนะและมีโอกาสลุ้นยิงถึงสองประตูนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างโรม่าไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างมัคคาบี้ไฮฟาไปได้เลยครับวันนี้ก็ถือว่าพวกเขาต้องการสามแต้มนะครับในการล่าแชมป์ในฤดูกาลนี้อยู่นะครับผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมอย่างเบต้าเยรูซาเล็มนะครับทีมในโซนท้ายตารางนะครับแล้วก็ผลงานในการเล่นเกมลีกในบ้านนะครับของทางทีมอย่างมัคคาบี้ไฮฟาก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับเก้านัดหลังสุดนะครับชนะคู่แข่งไปถึงแปดนัดด้วยกันนะครับแล้วในเก้านัดที่ว่านี้นะครับยิงประตูคู่แข่งนะครับไปถึงยี่สิบห้าลูกค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆสามลูกต่อหนึ่งนัดนะครับในการเล่นในบ้านก็ถือว่ายังเป็นสถิติที่เชื่อใจได้นะครับสำหรับมัคคาบี้ไฮฟานะครับดังนั้นนะครับในการเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ยากอย่างเบต้าเยรูซาเล็มนะครับซึ่งผลงานการไปเยือนห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสี่นะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างมัคคาบี้ไฮฟาไปได้เลยนะครับน่าจะยิงเกินสองประตูนะครับปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็ให้เชียร์ทีมอย่างกาเซียนเทปไปได้เลยนะครับเป็นทีมจากลีกตุรกีนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเฟเนบาเช่นะครับผลงานเด่นๆเลยครับของทีมอย่างกาเซียนเทปนะครับผลงานช่วงหลังในการเล่นในบ้านนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแปดนัดติดต่อกันนะครับแล้วสามเกมหลังสุดในการเล่นที่บ้านของตัวเองพวกเขาชนะรวดด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องการสามแต้มนะครับในการลุ้นอยู่รอดใน ลีกของตุรกีนะครับผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างเฟเนบาเช่นะครับดูจากชื่อชั้นเฟเนบาเช่อาจจะเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมช่วงหลังนะครับเฟเนบาเช่นี่ก็ไม่ค่อยดีนะครับยังหาความแน่นอนของฟอร์มการเล่นของตัวเองยังไม่เจอนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ความแน่นอนการเล่นในบ้านนะครับของกาเซียนเทปไปดีกว่านะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยนะครับและนี่ก็คือสามทีมที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับหากใครชอบ อี พี นี้นะครับกดไลค์กดถูกใจกดแชร์กับผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ